โอ้
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ
ขอตัว
หนาวจังเลย
การถอดสายบัว
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ถอดสายบัวเป็นไหม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
แล้วถอดสายบัวเป็นไหม
ค่ะ
ลองหยิบ
วันนี้มารำถวายองค์ปู่
ลองถอดสายบัวด้วยเอา ลองดู ทางไหนทางไหนขาไหนไปไหน
นะคะ
FC นะคะสวัสดีปีใหม่วันนี้
แต่เช้าเลยนะคะ
เลย
สวัสดีปีใหม่กันทุกคนทุกท่านนะคะ
เออลงอีกลงต่ำหน่อย เอ อก้มหน่อยก้มหน่อยเออ
วันนี้เรามาแต่เช้านะคะ FC แม่ออฟนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับลุงจิมมี่ สวัสดีครับ เอาทำไมจะฆ่าตัวตายขนาดนั้น สวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีร่ำรวยครับ
นะคะตัวค่อนข้างสูงมาก ดูตามแค่นี้
นี่ใช่ไหมแม่
ข้างหน้าข้างหน้าไม่ได้
ที่เจ้ามา
ของใคร
ขอของค่อยที่เจ้ามาขอเจ้าแก้เลย ขอแม่ครู FC ทางเฟื่องบุญชูวันนั้นก็ผมได้โทรศัพท์นะให้ น้องเขานะครับ ขอพรองค์ปู่นะวันนี้ก็จะได้มาแก้บนให้ด้วยนะครับโดยมีนางรำ9คน ต่อจากแม่ออฟนะ
มันหนาวจริง แป๊บนึงค่ะ ตามต่อเลยเนาะเดี๋ยวหนูขอต่อเลยนะคะ
เห็นไหมนะหนูหนูเห็นไหม ฮะเจอหนูไหม นิก นิกเจอหนูไหม ไปนอนเฝ้าหนูอยู่ตรงตู้เย็นนะสิ สุดท้ายก็ไม่เห็น แน่ โอ้ทำไม องค์ปู่ได้แท่น สวยงามมากเลยครับที่ เพิ่งเห็นแท่นสวยงามมาก โอ้ลมมาเลยดีใกล้จะลำในลมมาเลย โอ้ นิมิตหมายอันดีเลยนะ FC นะ โอ้ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว FC หนาวขนาดนี้ยังหนาวไม่พอเหรอคะ ลมมาอีกแล้วนะ FC นี่ก็ให้เฟื่องบุญชูนะครับเป็นคน นะครับ ขอพรนะครับแก้บน หลังจากที่แม่ครูได้ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วนะที่อย่างปลอดภัยนะครับ
เอานิกกี้นิกกี้
นี่ก็คือการแก้บนนะ
ช็อต
ก็จะมีลำสองช่วงนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสั พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะชยะชยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอิริยะเมตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะอิมินา สักกาเรนะชยะชยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอิริยะเมตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชยะชยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอิริยะเมตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ วันนี้นะคะ ปู่ปาริจิตเจ้าขาลูกนะคะ เฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ เมื่อวันก่อนนั้นก็ได้เป็นสะพานบุญนะคะ มากราบขอพรให้กับแม่ครูนะคะ ก็ครอบครัวของลุงจิมนะคะ ก็ในการผ่าตัดก็ขอให้แม่ครูนั้นได้หาย แล้วก็ได้ออกจากโรงพยาบาลมาอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็สุขภาพดีขึ้น วันนี้นะคะ ลุงจิมก็ให้ได้เป็นสะพานบุญนะคะ ในการที่จะมาแก้บนนะคะ แล้วก็กราบขอพรเพิ่มให้แม่ครูนั้นหายป่วยเป็นอัศจรรย์ และแข็งแรงขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ แล้วก็ลุงจิมนะคะ แม่ครูนะคะ ได้ถวายนางรำในวันนี้นะคะ ก็ขอให้องค์ปู่ปาริจิตนะคะ ช่วยคุ้มครองนะคะ แม่ครูและครอบครัวลุงจิม ครอบครัวยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญกันทั่วหน้านะคะ
สาธุ ว่าเก่งป่ะนี่เนาะ โอ้แม่ลุกเกือบไม่ได้เลย FC พลาดเลยไม่ได้ถ่ายตอนลุก จะได้รู้ว่าใครแข็งแรงไม่แข็งแรงอะขา เครื่องไหนอ่ะ อันนี้ดับนะ ป้าถิน อันนี้ไม่ติด
แม่ทินทายไหมอันนั้น
อันนี้ได้แล้ว ถ่ายกี่เครื่องนี่
เดี๋ยวเอาไปตรงนี้ มาขึ้นมา
เอาโลดสองโลด
ลูกจิมดูของหนู
ป้าคำ
ตั้งให้แล้ว
อีกป้าคำใสอะเข้าไปทางนี้อีก
แม่เธอมาด้านนี้
ไปชิดอีกชิดอีกมันห่างเกินเออนี่ก็ขยับเข้ามา
แม่ทินสุดมาจะได้สับหลัง
เออขยับเข้ามานิดนึงเออทางโน้นเออนั่นแหละโอเคครับ
ลูกจิมหันกล้องแม่ทินให้เห็นแม่ทินด้วย กล้องแม่ทินน่ะ
ต่อเพลงนะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองทัดนา ทวยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมโนละแม่นย่อวายผู้ซาโนเจ้าองค์ปู่ปาริจิตโนละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดังนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละเมนทินนี่กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดานเนาะละเมนเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้า เอ๋ยรัตนานอผู้ลำหลอแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นติง รวยสินรวยธรรมนำเด้อรวยสินรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ยับไปโลดต่อไปเลยพวกมันต่ออยู่แล้วเมื่อกี้
หนาว ไปก็หนาว
เออนั่นแหละ
10 นิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชู ให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือ10 นิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาผู้พร้อมนบพำกันทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮารัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้นั่นบนสูงทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรมมันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ยามตายไปให้โลกซา เทวด ก็ได้ยอง สอดส่องนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ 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 เฮ้ยยะ
ต่อลุงจิมเลย
ต่อเลย
ต่อลุงจิมเลยค่ะ
เอาเพลงช้านี่
เอาเพลงนี้แหละ ของลุงจิมไปเลย เพลงไหนก็ได้พ่อ เพลงไหนก็ได้ค่ะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่ องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอก ลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มาบันดล ท่านเอ๋ย มือประนมนอละแม่นยอไหว้ บูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ย ผู้ที่มานอละแม่นกราบก้ม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับฮู้ สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดคนไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาโนละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารโนละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำหลอกแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเพ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ครับขอบคุณนะครับ สิ่งสวยๆงามๆนะครับมีไว้ชมแต่เช้า คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ขอภาพนิ่งงามๆเลยสักทางหนึ่ง ภาพนิ่งยืนยืนยืน ขอภาพนิ่งหน่อย มี9 คนข้างหลังยืน ยืนสี่ ข้างหลังยืนสี่เอ้ยยืนหมดเลยก็ได้เต็มเฟรมอยู่เข้าไปเลย แถวเดียวแถวเดียวแถวเดียว แถวเดียว เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด มา
โค้งๆหน่อย
ย่าหนิงมาย่าหนิงมา
โค้งโค้ง
แม่มา
โค้งโค้ง
มา
เอาครึ่งตัว
แม่มานี่ เอียงไปดิข้างนี้เบียงไหลเข้าไป
เอ
ข้างนี้อย่าเบียงข้างนี้อย่าเบียงข้างนี้เบียงขึ้นมา
เราต้องหันนี้เออใช่
เอามือขึ้นมาอย่างนี้มือ
คนนึงก็ยืนตรงอยู่กลางนะ
เดี๋ยวไปเหมือนแอนเหมือนแอนเด้อ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเด้อ โอ้งามมากเลย ย่อย่อย่อยืนตรงๆหนึ่งสองสามยิ้ม ยิ้ม เก้าคนครับคนละ200 1,800พอดีเลย โอเคครับเรียบร้อย เอาขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยขอเงินแรงหน่อยสิขอเงิน ขอพรขอพรร่ำรวยร่ำรวย รักน้อยๆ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 
ไปด้วยลุงจิ้มเอาผ้าใบเอาผ้าใบ
ขอบัวบานบัวบาน เดี๋ยวบัวบานก่อนบัวบานบัวบาน
บัวบานข้างเดียวเหรอ
พนมมือพนมมือ ขอบคุณครับเรียบร้อย
เราไม่ได้ภาพเลย เราไม่ได้ภาพเลย
แคปเอาเด้อ
โอ้โห
กล้องเราไม่รู้กี่ชั่วโมงแล้วกี่นาทีแล้ว
นี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะโอ้โห
เท่าไหร่เพื่อน
ค่ะ
โอ้โห23 นาที คลิปนี้ก็เป็นการได้รำแต่เช้าเลยนะคะสำหรับต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะเฮงเฮงเลยนะคะ ต้อนรับปีใหม่ก็ได้รำเลยนะคะเฮงเฮงเลยนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ